นะพี่ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งครับ วันนี้จะพามารีวิวอีซูซุนะครับ FVZ 300 นะครับ ปี 54 นะครับ โอ้ แรงขึ้นไปแล้วลูกพี่ โอ้โหแรงจัดนะครับ10 ล้อดำนะครับเนี่ย10 ล้อดำนะครับ FVZ นะครับ300นะครับ รถปี 54 นะครับคันนี้รถปี 54 นะครับ2เพลานะครับ2เพลา คันนี้ ขายเท่าไหร่นะพี่ 850,000โอ้โห ราคานี้ คันนี้ 850,000จัดไฟแนนซ์ได้ไหม ฮะ สดเหรอ จัดไฟแนนซ์ได้ 700,000นะครับ 850,000นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 700,000นะครับคันนี้ ดาวได้นะครับดาว 150,000ได้นะครับคันนี้ โอ้ เบรกอยู่ดีนะครับเบรกดีนะครับใครหาไว้ใช้งานนะครับ ได้โรโบคอปได้หัวนี่ด้วยนะครับเนี่ยหัวใหม่ด้วย นี่ครับ ยกดำนี่พี่ยกดำ นี่ครับ ราคา ไม่แพงนะครับ 850,000นี่ไม่แพงนะครับ ไม่แพงละ มาดูได้เลยนะครับมาดูได้เลยนะครับ รถ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ หาไว้ใช้งานอยู่นะครับ นี่ครับ หรือใครจะเอาแต่หัวก็ได้นะ ใช่ไหม ใครจะเอาแต่กระบะก็ได้นะขายเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมเอาแต่กระบะก็ขายใช่ไหม ขายเท่าไหร่กระบะ ถ้าเอาแต่กระบะ 150,000เนาะ ใครจะเอาแต่กระบะแยกก็แยกนะครับเอาแต่กระบะก็ได้ 150,000นะครับนี่ครับ ฮะ ถ้าแยกนะครับหัวกะซี 750,000นะครับ กระบะ 150,000นะครับเนี่ย มันมืดแล้วนะครับเนี่ยคัสซีก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย คัสซีก็พอได้นะครับ คัสซีพอได้นะครับ สองเพลานะครับเนี่ย คัสซีพอได้นะครับยางก็เส้นนี้ดีดี
วิ่งตามหา
ดีนะครับเส้นนี้ ถึงผ้าใบแล้วนะครับ
วิ่งตาม
พอได้ เอ้าวันนี้เห็นลูกค้ายกอยู่เหรอ
ยกละ
ยกใช่ ภายใน
ไปแล้ว
แอร์เย็นไหม แอร์เย็น แอร์เย็นนะครับนี่ภายในโอ้มี GPS เรียบร้อยนะครับ GPS มีนะครับ
อันนี้ลูกค้ายกละ
ภายใน วันนี้ลูกค้ายกนะวันนี้ลูกค้ามาดู นี่ครับ
สายหลุด
เบาะนี่หุ้มใหม่เลยนะเนาะ
เครื่องดีมาก
เบาะแดงด้วยหุ้มใหม่นะครับเนี่ย มันมืดไปหน่อยนะวันนี้รีวิวมืดไปหน่อย อีซูซุนะครับ FVZ 300
ไม่
ไม่300,000
นั่งหลังประกาศขายให้
ไม่300,000กิโลนะครับ
ลมสวยนะสวย
สวยสวย นี่ครับ ไม่358,841
มันไม่ขึ้น
แต่วันนี้เห็นก็มาเปิดอยู่ อันนี้หรือเปล่าพี่
นะ
อันนี้ไฟอะไร
นี่แหละที่ทำงานตัวนี้นะ มันก็ดึงขึ้นอยู่นะ สายหลุดนะครับ มาอะไรให้ชมไปก่อน
ใช่ไหม
ไฮโลใช้ได้ปกติเกียร์เดิม
เกียร์กี่เกียร์
10เกียร์เดิม
10เกียร์10เกียร์เดิม
เดิม
10เกียร์ รถดำราคาย่อมเยาเนาะ
ราคา6 ล้อเนี่ย
ราคา6ล้อนะ ได้หัวนี่ด้วยเนาะเครื่อง300
แต่ว่าวันนี้300,000แล้ว
ใช่ อาจจะบอกหัวนี้ก็300,000แล้ว
วันเดียว
ใช่ นี่ครับ FVZ 300นะครับ ราคา850,000จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้700,000จัดไฟแนนซ์ได้700,000นะครับดาว 150,000นะครับ นี่ครับ ราคา6ล้อนะครับเนี่ย10ล้อนะครับกระบะ เนี่ยครับกระบะ มันมืดหน่อยนะครับมันไม่ได้รีวิวนะครับมืดหน่อย ครับเนี่ย ฝาท้ายก็สวยๆนะ นะพี่นะ
ประมาณตัวนี้
กระบะสวยเลยแหละ นะครับ จะแยกแต่กระบะก็ได้150,000นะครับ แยกกระบะก็ขาย
ไม่มีกล้อง
ใช่ไม่มีปล่อง แยกแต่กระบะก็ขายนะครับ150,000
สวยดี
ใช่
ข้างมีกล้องไหม
ดูข้างๆไม่มีผุ สียังสวยสดอยู่
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวยกรับได้แล้วก็ส่งให้ใน
รายละเอียดก็โทรมานะครับโทรมาหรือ add ไลน์มาได้เลยเดี๋ยวเราจะส่งให้นะครับ ก็ เอกสารเล่มทะเบียนภาษีครบไหมพี่ อ๋อแจ้งม.79ไว้ละ อ๋อแจ้งจอดด้วย คันนี้แจ้งจอดไว้นะครับม.79นะครับ จดได้ทั่วประเทศไทยนะครับนี่ ใครหาไว้ใช้งานก็โทรสอบถามได้ครับเบอร์โทร 0623388688 นะครับนี่มาดูรถได้อยู่ราชบุรีนะครับบางแพนะครับ มี GPS เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ไฟหน้าติดหมดนะครับนี่มีไฟเลี้ยวนี่ขาดครับ มืดตึ๊บ
สวยมาก
สวยมาก
ราคา600
ราคา6 ล้อ 850,000
น่ารถสวย
มาดูตัวจริงได้เนาะ ไม่ซื้อไม่ว่า มาชมเอานะครับต่อรองกันเอาเนาะพี่เนาะ ต่อรองได้เนาะ ราคานี้ แบตใหม่นะนี่มาใส่นี่
ย้ายถอดก่อน
ใช่แบตใหม่ นี่ครับแบตใหม่นะมืดแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ